ว่าน้องเจอมีตัวเดียวเลยคุณเกาะมา
เด้อกินข้าว
น้องเจอมีตัวเดียว
สบายดีพี่น้องสุขุสุคนสุหมองสุบอนวันนี้มาพบมาพ้อกับสองบ่าวโมคือเก่าคือเดิมพี่น้องกินข้าวแลงกันเด้อพี่น้องเอ้ย
มันนี่กินอาหารทะเลอาสบายดีแม่
เมนูก็ นี่ ป่นปลากับ
อาหารทะเล
ปลาหมึกป่นปลาเค็งกับ ลวกปลาหมึกพี่น้องเอ้ย
ปลาหมึกมาแม่นบ่
มันปลาหมึกบ่แม่นซื้อมาแต่ ในเมืองพู้นแหละ
สบายดีนะแม่พวกนี้นะเออ
ข้าวยังบ่แล้ว
อ่า
เอาได้
แล้ว มาเอาเลยเลยมันนะอ่าท่านจะบอก
มีคนตำแจ่วซีฟู้ด
สวัสดีพี่น้องกินข้าวแดงนำกันเลยพี่น้องมันนี้กินลวกปลาหมึกกับอืมป่นปลาพี่น้อง แบบเม่นไปปากซองซื้อปลาหมึกมา ผู้ขาก็บ่เคยกินปลาหมึกจักเถื่อฮะก็ได้กินในมื้อนี้แหละบ่มีเงินซื้อ มื้อนี้ลูกชายซื้อมาเลี้ยง
เอ้ยเกี่ยวข้าวเละบ่
อืม
ใครมา
ระหว่าง
อืม
มาทางเขา
วางบ่
เนี่ยเขาเนาะ
ไปแล้วโต ไปโมแมนไปไปไปมันโต
อืมคือคือบักโม นางก็หมอบ
ว่า คนบ่สุภาพกิริยามารยาทบ่ดีมันก็เลยเสียนะ
ไอ้วางบ่ แนะนำโตแม่ยืนเพิ่น
นำแล้วเข้าไปเอา
แนะนำว่ามันนี้คือหลายคนแท้
อันนั้นลุงใหญ่
อืม
อืมนะ
ลุงใหญ่ผมว่าพี่เขาหน้ามือ
ของเขาบ่เสนอต้นเหตุถึงว่าเดี๋ยวมันบ่เข้ากูบ่เสนอแล้ว
<laughs>
มึงนี่มีหลายคนมากิน
แม่นบ่บอกว่า
นะ ลูกหลานไอ้น้องครอบครัวเขาก็สิสบายดีนี่ก็ลุงลูกผู้กกของแม่ใหญ่ เขาเป็นขั้นตอนขั้นตอนตามเรื่องฉันได้เขาจะให้คะแนน
อืม
อืม
แต่งเรื่องอะไรเรื่องจริงๆ ข่อยมีดักม้าตัวหนึ่งสมมุติว่าตอนแต่งเรื่องนะเจ้าที่ว่า
แจ่วซีฟู้ดนะเฮ้ยไป
เจ้าก็ขึ้นต้นของมานั่นมันก็บ่ได้เรื่องอย่าง
งมหอยซุยดีเนาะมากินเนาะ เดี๋ยวมาขาย
บรรยายเรื่องสรุปเรื่องแล้วก็หมดนะแต่งหลายนะ
เดี๋ยวมาไหนเฮ้ยเดี๋ยวจะไปหางมหอยเชอรี่มากิน
ใช่
เอาผมนี่ไปเนาะ
อืมคือ พี่น้อยจะรีบเบิ่งอย่าละ
มาให้มาให้ร้านพี่ตามเจ็ดซีฟู้ดให้กินบ่
อืม
งงที่บ่จะปรุงอาหารอะไรพวกนี้
อืม
เนี่ย
เกิดแดดพา ไปขายอันหวานเย็น
ไปใช่ไหมนะ
ของเทียน
ได้ขึ้นอยู่บ่เฮ้ย
เมื่อแหละ
กำไรมันลุงกินบ่อ้า
หากได้เงินเก้าพัน
มีคนซื้อเอ็มเราอยู่ปะ
อยากจะทำ
นั่นนะมันมันหนักอ่ะ
ฮะ
เออนะ
มันเฮียนไปได้แล้วก็ส่งเฮียนการค้ากัน
คือม่วนอยู่นี่
เป็นคนคุ้มครองกันการใส่กัน
มั่วปะ
มันจะคิดเลย
ถามนะ
เขาว่าเขาว่ามืออื่นเอามาอีกเด้อเขาว่า
ใครบอก
โอ้ยมันกินอย่างกันเล็กน้อยมันห่อนเนาะ
มันหมกผ้าไม่ได้ขายขายจะลงขึ้นให้ขายได้ แม่บ้านขึ้นของกูมีขนมเกี่ยมสาม สามถุงกับขนมอย่างเลยเงินหาร้อยกู ติดไปปฏิบัติกูขายน้ำกูขายของเนี่ยกูบ่มัก กูก็ได้ เมื่อมานั่งมือลูกมันกูนั่งปอกลงไปเลยมะนาวแต่โคบนั่งข้าวเดียวปิดมาเลยนี่น้อยทำ ขอซื้อยาง พวกหนึ่งพระอันซิบซิบกี่ พระมานับเบิ่งเงินไปเห็นแล้วเจ๊กี่แล้วโอ้ยมานั่งแล้วลุกไปละสามกี่ โอ้ยอย่าเลยกูมึงเอาแต่โขบไปเลยมันคนบ่มักเนาะ ส่งเสริมลูกคือกันคันสิ่งใดบ่มักให้ไปส่งเสริม มึงต้องเรียนตัวนั้นตัวนั้นบ่ได้ตามใจมันดอก
กินนี่ไหม
โง่ก็เรียนยำใจมัน
หึ
โง่เรียนตามใจมัน
เพราะฉะนั้นบอกว่ามันจะพอได้ได้ทุกอย่างเนาะ
ว่าปลาหมึกกับเพื่อนแหละอ่ะถ้าดูตอนนี้
อืมนั่นแหละ
เพราะฉะนั้น เพราะฉะนั้น
สอง สองโลกว่า
ทุกอันเนี่ยเฮียนที่ว่าคุณจักเขาไม่ว่ามันตั้งใจว่าสิเฮ็ดนั่น
เอาบ่วงมาให้แม่แล้ว
ตั้งร่างค่าร่างขี้ให้ลูกหลานไปเฮียนเนี่ย
เอาบ่วงมาให้แม่เบิ่งแน่
กำลังกันนำเนาะ ก็ได้มันบ่มักเลยแล้วกูมันได้เฮียนมา
มันสิเขาของเขา
นี่มัน เอาสิ่งที่ชอบ
ไปมอนนะฮะ ไปมอนโทรทัศน์
ชอบใจนั่นนั่นเสียกันมันสรุปมันเองอ่ะผมมันจะพอพอใจ
กินแล้วพี่น้อง
อย่าทักเรือบวงสุด
มีการมีงาน ลูกแม่ลูกนับแต่หลังแต่เล่นที่ว่าอยู่ใกล้ อันนี้มาทาหลายๆลูกแม่นี่มีเท่านั้นคนแต่นี่คนเราเรื่องมา
น้ำกับบ่ย่างพี่น้องเอ้ย น้ำกับบ่ย่างปลาหมึกอ่ะ เออร้อยโพก็มืออื่นครับ
อ่ามีจำนวนเท่านั้น
เห็ดน้อยเลย
อายุอีกบอกอายุอีกแต่ละคน
คือเห็ดน้อยเลยจ้ะ
พ่อแม่ว่าหัวเขาเขามักเบิ่ง
โอ้ย
เป็นบอกคนญี่ปุ่น
หมอเจ้าของมืออื่นลูก
โอ้ยก็สองโล
คนญี่ปุ่นน่ะนะ ได้ลูกได้หลานเท่านั้นเท่านี้
เห็ดตัวเดียวนี่นะ
เบิดแล้ว
บ่ เบิดสองหัวนะ
เห็ดทงเดียว
แต่ก็ห้าสี่ร้อยห้า
ไปที่แล้วฮะ
ว่าได้ห้านาที
หานาที
เห็ด เห็ด
เราจะได้นั่นบอกได้
ก็กินแต่พริกเลย
มันบอก แล้วจะต้องเสีย
หก
อืมอ่าโอเค นี่มึงเมียนข้าวเขาก่อนนะ มันยังกิน
เจ้าก็จะพายาเลย
มั่ว
อิ่มเลยเนาะ
ห้องเฟืองมันเสียแล้ว
น้องหน้าตา
มาแม่แม่กินแต่ข้าว
พอจะได้ไก่ตบแรง กูทำนั้นเด้อกูว่าหาเมื่อ
สวัสดีพี่น้องอยู่เลยพี่น้องเว้ย เกี่ยงกับปลาหมึกเกี่ยงกับบ่อิ่ม บนปลา น้ำเย็นบ่ถ่า
มาเบิ่งพี่น้องเอ้ย
โอ้ เราแต่งเป็นบ่
ใคร
เอามาซองแบบตรงนี้แหละ
อืม เอาบอก บอกมัน
เปลี่ยนภาพ
เอาไว้ ทำไปซอย
ฮ้อนขนาดมัน
ยังหอน
เหลือแต่ดวงเหลือแต่ลูใหญ่เพื่อนยังกิน
เออ ตัวนั้นแหละปีก
รุ่นไหนนะ
อืม มืออื่น
ยัง
หนวดมัน
อืม มือเขามีพักมีมีเนาะ
บ่มีแล้ว
หนวดมัน
ป่าเออเอามาพาก็หันไปปลูก มืออื่นที่ไปคอน่ะแม่บูมาปลูก ขอผักบัวของตัวเองมันเน่าเบิด
แล้ว
มืออื่นที่
ถ้าบัวมันก็เห็นอืม มาหัวมันหนังมันบีบหาทางเป็นติ่มลงมา
ไม่ใช่มันเกิด
นักร้องอ่ะเกิดของกูเดียว อะไรยังคุ้มหัวในห้อง งามนะ
เออ
มันบ่เห็นหรอก บ่เห็น มันกินมันน้ำกินน้ำพันเป็นจุกเนาะ
เออ
บางเถื่อไปกินเขาบางเถื่อกินเขาเคยไปกินเขาพกบัววะฮะ
อืมได้ไหมบ้าง
อืม ปิ้งปลากินกับลานคือหนึ่งใจห้อนโน้ ปิ้งปลามันกลัวให้ทั้ง
เออ เออไปซื้อแน่
เชื่อนหนาวแล้ว
เพื่อนอีนา
โทรสั่งกินเนี่ยมันหมูสุกกว่าทางในมันน่ะ เนี่ยแม่ของเฮา
พี่ไปซื้อสบู่ล้างหน้าไหมเนี่ย มาพี่ไปซื้อเอง เออ
กินปลาตะเพียนคือมาป๊อบ
เออ
ไปลอกมันบางตัวแบบบางตัวตัวข้างแต่งามงามตายมัน
ไม่ได้แบบตายเบิ่นนะลูกยอมเป็นหยังเนาะ
บ้านนี่แหละมีอันกกเดียวเลยก็รอเลยแล้วล่ำเพื่อไป มันครัวปูแบบนี้เนาะมันจะหมูเป็นพี่อ่ะ
อืม
ไปเยอะหยาเยอะเครือให้เป็นพี่อ่ะ หมูเป็นพี่อ่ะ เล่นไปเล่นมาบ่ได้พอตำหมูเอาตัวตำไปตำมัน
มันก็สมมาพระควรแหละพี่น้องบ่าวโมขอจบคลิปเพียงเท่านี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องบ่าวโมนี่เด้อพี่น้องพ้อกันคลิปหน้าขอกล่าวคำว่าสบายดี
แซ่บเลย